New Mazda 2 2022 มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า New Mazda 2 สีใหม่สี Platinum Quartz ค่ะ ใครที่ได้ติดตามตักใน EP ที่แล้ว จะเห็นได้ว่าตักพาไปรีวิว CX-3 สีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสี Platinum Quartz วันนี้เราเอาสีนี้แหละ มาอยู่ในน้อง Mazda 2 กันบ้างนะคะ รับรองเลยค่ะว่าถูกใจคนรุ่นใหม่คนเจนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะและเจ้าตัว Mazda 2 ตัวนี้นะคะตั๊กจะไม่พูดถึงรายละเอียดลึกๆอยู่แล้ว เพราะว่าทราบกันดีว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะว่า Mazda 2 เนี่ยขับมันขับสนุกยังไง เดี๋ยวมาเข้าประเด็นเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง บอกเลยค่ะว่าทุกคนจะคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน นี่นะคะ และตอนนี้เราพาทุกคนนะคะมาอยู่กันในรถ Mazda 2 นะคะ ตัว Model Year 2022 ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่นะคะ ก็คือเป็นเบาะหนังสีดำลายใหม่นั่นเอง บอกเลยทำให้รถคันนี้ค่ะ ดูดุดูสปอร์ตมากขึ้น และนี่เลยค่ะสิ่งที่ตั๊กรู้สึกว่าว้าวมาก ว้าวสุดๆเลยที่ว่ารู้สึกว่ารถใน segment เดียวกันในขนาดเดียวกันเนี่ยยังไม่มีใครทำมีแค่ Mazda ที่เดียวที่ทำนั่นก็คือเบาะไฟฟ้า นี่สุดยอดไหมล่ะ ปังปุริเยไปเลยนะจ๊ะ เลื่อนไปหน้าเลื่อนไปหลังนะคะ ยก ได้ด้วยเนาะและนอกจากนี้นะคะ ถ้าเราขับรถเป็นเจ้าของรถไง สวยๆนะคะ เราก็มี Memory Seat ให้ด้วยนะคะ ให้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกัน นี่เลย ตั๊กไม่คิดเลยนะคะว่าเจ้า Mazda 2 คันนี้จะใส่ออปชันตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เหมือนกับรถรุ่นพี่ๆของเขาเนาะซึ่งถือว่ามันเลิศมาก สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และในออปชันต่อไปนะคะ ที่จะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือ นั่นแหละ ไม่ได้ซื้อรถแถมมือถือค่ะ แต่เราแถม Wireless Charge มาให้เป็น ที่ชาร์จแบบไร้สายนั่นเอง แค่นี้เลยค่ะ และรถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับออปชันที่เพิ่มขึ้นแล้ว แต่ยังคงราคาเดิมนะคะ ราคาเราไม่เปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวนี้หมูแพงน้ำมันแพง Mazda 2 ของเรายังเหมือนเดิมค่ะ New Mazda 2 ปี 2022 ในรุ่น ST มาในราคาเพียง 690,000 บาท เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองขับนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านข้างนี้แหละค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ